สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับช่องของเต้ยไตรยาเปิดดวงนะคะ คลิปนี้เราจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่อง เทวดากำลังให้พรอะไรกับคุณนะคะ เรามาดูกันซิว่าเทวดากำลังให้พรอะไรกับคุณนะคะ การอ่านไพ่วันนี้เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะตรงเป็นบางหัวข้อบางเหตุการณ์นะ หรืออาจจะไม่ตรงกับเรื่องของใครเลยก็ได้ เรามาดูกันซิว่าถ้าเกิดว่าเรื่องมันบังเอิญเนี่ยมีเคล้าโครงว่าตรงกับคุณบ้าง ก็แสดงว่าไพ่เขาอยากจะเป็นสื่อกลางที่อยากจะบอกพลังงานส่งถึงคุณว่าเทวดาเนี่ยกำลังให้พรเรื่องอะไรกับคุณนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้เนาะเทวดากำลังให้พรอะไรกับคุณ ใครอยากจะเช็คดวงส่วนตัวก็ add ไลน์ ID ลักษมี89มานะคะ ตรงนี้นะ ใครจะเช็คดวงส่วนตัว add ไลน์ ID ลักษมี89มานะคะ อ๋อเมื่อวานเต้ยทำคลิปเต้ยก็โดนแบนไพ่ The Lover เป็นภาพเขาก็ไพ่ The Lover เขาก็จะ nude nude นิดหนึ่งเนาะไพ่ The Lover ไพ่อะไรมั่งอะ The Star ไพ่ The World 3ใบเนี้ยเต้ยโดนมา3คลิปแล้วเนี่ย ปิดไม่ทันแล้วเต้ยไม่ทำคือเต้ยเปิดสดๆเลยไงเต้ยทำคลิปเปิดสดๆเลยไม่มีการมาแต่งมาเบลอมาอะไรอย่างเนี้ยไม่ใช่อะไรหรอกนะทำไม่เป็น <laughs> เปิดสดก็อ่านไปสดๆเลยโอเคนะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะคะ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องซีเรียสเนาะอย่าใช้เอาเป็นการตัดสินใจในเรื่องสำคัญใหญ่ๆในชีวิตคุณนะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อเป็น guideline ชีวิต ดูเพื่อเป็น ขวัญกำลังใจ ดูเพื่อเป็นเขาเรียกยังไงอ่ะเป็นสิ่งที่เสริมสร้างกำลังใจดีๆให้กันแล้วก็ถ้าเกิดว่าไพ่เปิดออกมาดี ก็ขอให้เชื่อพลังแห่งจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าสิ่งตรงนี้กำลังจะเกิดขึ้นจริงกับคุณเรามาดูกันซิว่า เทวดากำลังจะให้พรอะไรกับคุณในเร็วๆนี้ เทวดากำลังให้พรอะไรกับคุณในเร็วๆนี้คะเรื่องอะไรขออนุญาตเทพเทวดาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนๆเคารพนับถือแล้วก็กราบไหว้บูชาครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านเต้ยด้วยเช่นเดียวกันนะคะ โอเคมาใครเช็คดวงส่วนตัวนี้ add มาตรงนี้เลยนะ รายละเอียดเดี๋ยวส่งให้นะโอเคเรามาดูกันซิว่าเทวดากำลังให้พรเรื่องอะไรกับคุณในเร็วๆนี้ เปิดมาใบแรกไพ่สี่ไม้เท้าความมั่นคงในชีวิตนี้บางคนมีโอกาสได้แต่งงานด้วย บางคนก็กำลังประสบความสุขความสำเร็จหรือคุณเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณรอคอยอยากให้ชีวิตคุณเนี่ยประสบความสุขความสำเร็จมีความมั่นคงเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเนี่ยการงาน ความเป็นอยู่ที่มั่นคงชีวิตที่มั่นคงมีหลักมีฐานมีความชัดเจนความมั่นคง ไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ย Four of Wands เนี่ยบ่งบอกถึงว่าความมั่นคง นะความมั่นคงทุกๆด้านเลยนะบางคนมีโอกาสได้รับการแต่งงานมั่นหมายมีคู่ครองวิเทวดาให้สิ่งดีนะเทวดาให้สิ่งดีนะเรามาดูกันซิใบต่อไปว่าอย่างไร ราชินีถือดาบความชัดเจนนี่การเขาเรียกว่าการตัดสินใจความชัดเจนคุณเป็นคนดุดันคุณเป็นคนชัดเจนคุณเป็นคนตรงไปตรงมาว่ายังไงเอาอย่างนั้นเป็นคนเก่งนะเป็นคนเก่งมีเสน่ห์ด้วยมีความสามารถด้วยนะณช่วงจังหวะนี้ห้าไม้เท้า ห้าไม้เท้าความยุ่งยากความวุ่นวายการต่อสู้การแข่งขันความขัดแย้งปัญหาผู้คนบุคคลรอบข้างแสดงว่าก่อนหน้านี้เนี่ย คุณอาจจะเคยเจอปัญหา ไม่ว่าจะเป็นก่อนหน้านี้หรือช่วงณปัจจุบันนี้คุณอาจจะกำลังต่อสู้แข่งขันกับผู้คนมากมายหรือว่ามีเหตุการณ์ใดๆเข้ามาชุลมุนวุ่นวายในชีวิตของคุณเขาบอกว่าปัญหาตรงนี้คุณจะจัดการมันได้ไพ่ราชินีถือดาบเห็นไหมฟันโชะมาตรงนี้เลยคุณจะสามารถจัดการกับปัญหาความยุ่งยากความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นหรือคุณจะแก้ไขปัญหาหรือการแข่งขันต่อสู้ใดๆก็ดีคุณจะชนะประมาณนี้นะเรามาดูกันต่อไปซิว่าเทวดาจะให้พรอะไรกับคุณในเร็วๆนี้กันคะ The World มาอีกแล้ว เดี๋ยวขอปิดหน่อยเดี๋ยวขอปิดหน่อยเดี๋ยวโดนแบนอีกไพ่ The World ขอปิดนะเอาไพ่จิ๋วปิด The World บ่งบอกถึงว่าอะไรคะรู้นะว่าเป็น The World ใบนี้อะ ไพ่ The World บ่งบอก <laughs> ถึงว่าณช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยความสมบูรณ์กำลังเกิดขึ้นในชีวิตคุณเนาะสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์ประสบความสุขความสำเร็จนะคะ Devil ไพ่ซาตาน คืออะไรก็ช่างถ้าก่อนหน้านี้เนี่ย ชีวิตของคุณเนี่ยอาจจะเจอปัญหาเหตุการณ์ความยุ่งยากความวุ่นวายเจอความขัดแย้ง ต้องต่อสู้แข่งขันเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องการงานเรื่องผู้คนมากมายก่ายกองการต่อสู้การแข่งขันใดๆเขาบอกว่าคุณจะประสบความสุขความสำเร็จชีวิตจะก่อเกิดความมั่นคงในชีวิตใครทำงานต่างประเทศใครทำงานสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์นำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นเนาะไพ่ Devil ก็โป๊เปลือยนิดหนึ่งขอปิดด้วยนะเดี๋ยวโดนอีกเนี่ยดีไม่ดีก็โดนไปแล้วเนี่ยไพ่ Devil บ่งบอกถึงว่านะคือตัวของคุณเนี่ย บางคนเนี่ย ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยโดนของมาถ้าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยโดนของโดนมนต์ดำมานิดหนึ่งนะแต่ณช่วงจังหวะนี้ ถ้ามองเช่นนี้ถ้ามองในเรื่องทั่วไปแล้วเนี่ย เต้ยมีความรู้สึกว่า บางคนเนี่ยที่ทำงานสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์ที่ทำงาน เกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็น จิตวิญญาณอะไรอย่างเงี้ย มันจะเขาบอกว่าเขาสิ่งตรงนี้เขาจะทำให้คุณประสบความสุขความสำเร็จนะแล้วช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์นะเสน่ห์แรงดึงดูดในตัวของคุณเนี่ยจะสามารถดึงดูดผู้คนเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยมากกว่า2คน <laughs> มากกว่า2คนแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าให้ระวังนะไพ่ระวังมีไหมมีเขาบอกว่าระวังจะถูก มันก็ไม่เชิงถูกหลอกหรอกระวังคนมีเจ้าของอ่ะระวังคนมีเจ้าของเนี่ยจะเข้ามาในชีวิตมาทางสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์เป็นคนที่แตกต่างกับคุณนะระวังตรงนี้นิดหนึ่ง นะถ้าเกิดว่ามองในเรื่องความอุดมสมบูรณ์ไพ่ The World นี่คือความอุดมสมบูรณ์นะคุณจะประสบความสำเร็จจะประสบความสำเร็จในสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์ จะนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ความสุขความสำเร็จเนี่ยแล้วก็มีเสน่ห์ในสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์ด้วยนะบางคนเนี่ยถ้าใครอยากบินไปต่างประเทศมีโอกาสได้บินเด้อบอกเลยนะมีโอกาสได้บินมีโอกาสได้ไปต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนมีโอกาสไปตรงนี้ ใครที่ทำงานกลางคืนใครทำงานกลางคืนใครทำงานร้านเหล้าร้านเบียร์ใครทำงาน ในผับในบาร์ โดดเด่นนะโดดเด่นนะโดดเด่นเลยบอกเลยนะประสบความสำเร็จแล้วก็มีเสน่ห์ด้วยช่วงนี้นะงานจะปังเลยนะคะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าการต่อสู้แข่งขันไม่ว่าคุณกำลังต่อสู้แข่งขันอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือต่อสู้แข่งขันยุ่งยากหนักเหนื่อยพอสมควรน่ะในชีวิตประจำวันของคุณเนี่ยมันกำลังจะส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับเขาเรียกว่ายังไงอะได้รับความชื่นใจและภาคภูมิใจนะ อ่ะเรามาดูกันหน่อยว่าเทวดากำลังจะให้พรอะไรกับคุณในเร็วๆนี้คะเห็นไหม การเฉลิมฉลองอะ ไพ่สามถ้วย Three of Cups ไพ่ตรงนี้บ่งบอกถึงว่าคืนหนึ่งเลยคุณเนี่ยกำลังจะได้รับข่าวดีนะ ได้โดนแต่งงานโดนสู่ขอมั่นหมายแต่งงานถ้าใครที่ดิวอยู่กับชาวต่างชาติหรือใครที่ดิวอยู่กับคนในสื่อ คนในโลกโซเชียลถ้าเกิดว่าไม่ใช่สแกมเมอร์นะ คือคุณมีโอกาสที่จะได้แต่งงานมั่นหมายกันนะจริงๆนะได้มองตรงนี้นะได้มองตรงนี้นะแต่สมัยนี้มันก็มีนักต้มตุ๋นหลอกลวงมิจฉาชีพสแกมเมอร์อะไรเยอะแยะเลยเนาะก็ดูดีๆเท่านั้นเองดูดีๆเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าไพ่เขาบ่งบอกถึงว่าคุณกำลังจะได้รับข่าวดีมีงานปาร์ตี้เฉลิมฉลองมีเรื่องยินดีเกิดขึ้นหนึ่งเลยคือความมั่นคงของคุณและเต้ยมองเห็นว่าบ้านของคุณเนี่ย บ้านที่อยู่ที่อาศัยของคุณเนี่ยบางคนที่ผ่านมาพบคลิปเนี้ยส่วนใหญ่แล้วมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือในบ้านเรือนของคุณเนี่ยท่านกำลังจะบอกให้คุณว่าคุณกำลังจะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้จริงๆนะหนึ่งเลยเรื่องการแต่งงานสองเรื่องความมั่นคงในชีวิตนะคะสามประสบความสำเร็จ ข่าวดีเนี่ยประสบความสำเร็จนะในชีวิตเลยบอกเลยนะคะเรามาดูกันต่อไปสิว่า เทวดากำลังให้พรอะไรกับคุณในเร็วๆนี้เทวดากำลังให้พรอะไรกับคุณในเร็วๆนี้กันคะ หนึ่งเหรียญมันเลิศมากคุณแม่ขาไพ่หนึ่งเหรียญนี้บอกว่าโอกาสดีๆโชคดีๆบางคนเนี่ยได้โชคถูกลอตเตอรี่ได้ด้วยนะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนี้ประสบความสำเร็จเลยใครผ่านมาพบคลิปเนี้ยเราไม่ได้สนับสนุนให้เล่นหวยนะแต่เราก็อยากให้ทุกคนมีโชคลาภร่ำรวยมั่งคั่งเนาะ เขาบอกว่าการเงินคุณจะประสบความสำเร็จคุณจะมีความชัดเจนในเรื่องการเงินเขาบอกว่าถ้าคุณโฟกัสเรื่องการเงินและความมั่นคงในชีวิตคุณกำลังจะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินบางคนมีโอกาสนะเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของคุณให้โชคให้ลาภนะบอกเลย พยายามทำความสะอาดศาลพระภูมิศาลเจ้าที่เจ้าทางพยายามทำความสะอาดหิ้งพระทำความสะอาดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านนะเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนท่ามีน้ำอย่าให้ขาดเนาะช่วงนี้ฤดูร้อนน้ำแห้งบ่อยมากเลยบอกเลยในแก้วน้ำที่เราถวายเนี่ยคือเต้ยเอาขึ้นเนี่ยมันแห้งวันสองวันนะน้ำเขาก็แห้งเหือดระเหยไปเพราะว่าร้อนชั้นบนบ้านเต้ยร้อนมากเลยบอกเลยนะ มาดูกันซิเนี่ยคือเขาบอกว่าคุณกำลังจะได้รับโชคลาภโชคจากสวรรค์โชคจากเทวดานะฟ้าเปิดนี่เขายื่นเหรียญเงินเหรียญทองมาให้คุณเห็นไหมคุณได้โชคก้อนใหญ่บางคนจะขายที่ขายได้ด้วยนะได้รับข่าวดีขายที่ได้เงินก้อนใหญ่เลยล่ะนะหรือบางคนกำลังจะได้โอกาสฟ้าใหม่โอกาสใหม่สิ่งดีๆเกิดขึ้นบางคนมีโอกาสได้บ้านได้รถนะคะบอกเลยบางคนมีโอกาสได้แต่งงานจริงๆเด้อหรือว่าคุณจะถูกสู่ขอแล้วได้เงินก้อนจากเงินค่าสินสอดเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะพลังงานโดยรวมนะคะไม่ใช่ดวงส่วนตัวคนหนึ่งคนใดถ้าใครมี plan ว่าโอ้หนูมีคู่อยู่แล้วว่าแม่เขาไม่มาขอสักทีมีโอกาสมีลุ้นนะที่เขาจะมาขอมาดูว่าใบต่อไปว่าเทวดากำลังให้พรอะไรกับคุณในเร็วๆนี้แปดไม้เห็นไหม คุณขา คุณมีโอกาสพบกับคนที่คุณเคยทะเลาะกันด้วยนะคุณมีโอกาสพบกับคนที่คุณเคยทะเลาะกันด้วย พูดไปเช่นนี้นะ ถ้ามองเรื่องความเจริญก้าวหน้าการต่อสู้แข่งขันทางด้านธุรกิจของคุณเขาบอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จแน่ถ้าเป็นการต่อสู้เกี่ยวกับคู่แข่งทางธุรกิจเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะข่าวดีเรื่องยินดีนะมีโอกาสขยับขยายเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินธุรกิจกิจการเจริญเติบโตเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ <coughs> นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเต้ยบอกได้เลยคุณมีโอกาสที่ มีคนกำลังจะติดต่อสื่อสารเข้ามาหาคุณด้วยในเร็วๆนี้เนี่ยคือถ้าเกิดว่ามองในเรื่องความในเรื่องแต่งงานน่ะความสัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมีโอกาสนะที่คนรักเนี่ยกำลังจะเดินทางเข้ามาขอคุณมั่นหมายแต่งงานเนี่ยเอาเงินมาให้คุณจริงๆไพ่สี่ไม้อีกอย่างหนึ่ง ไพ่แปดไม้บ่งบอกถึงว่าการต่อสู้แข่งขันของคุณจะประสบความสุขความสำเร็จนำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรืองถ้ามองทางเรื่องอีกด้านหนึ่งพยายามอ่านให้กว้างนะคนที่คุณเคยมีปัญหากันเนี่ยเขามีโอกาสนะจะกลับมาขอโอกาสคุณแล้วก็กำลังจะติดต่อมาหาคุณหรือเดินทางมุ่งหน้าเข้ามาหาคุณประมาณนี้ด้วยนะ ถ้าคุณมีคู่แข่งทางธุรกิจคุณจะสำเร็จนะคุณจะชนะคู่แข่งนะบอกเลยอ่ะมาดูซิเทวดากำลังให้พรอะไรกับคุณในเร็วๆนี้คะจัตติความยุติธรรมเห็นไหมดีไหมล่ะดีสิ The World ความอุดมสมบูรณ์กำลังเกิดขึ้นไพ่จัตติความยุติธรรมเต้ยพูดถึงเรื่องแต่งงานเมื่อกี้นี้ไพ่จัตติใบนี้มันเป็นไพ่เกี่ยวกับกฎหมายได้นะเขาบอกว่าคุณมีโอกาสได้ถูกสู่ขอแต่งงานมั่นหมายแล้วมีโอกาสได้จดทะเบียนสมรสให้ถูกต้องตามขนบคำธรรมเนียมประเพณีกฎหมายอย่างนี้ได้ด้วยนะอีกอย่างหนึ่งถ้ามองเป็นเรื่องความเชื่อคุณกำลังจะรับความยุติธรรมในชีวิตถ้าก่อนหน้านี้ชีวิตคุณมีความยุ่งยากวุ่นวายยุ่งเหยิงต้องต่อสู้แข่งขันเหน็ดเหนื่อยอะไรต่างๆการงานการเงินต่างๆต้องมีการต่อสู้ ผู้คนรอบข้างปัญหาอะไรล้อมเหลือเกินเนี่ยตรงนี้แม่ขาหนูยุ่งยากมามากมายและหนูผ่านมาตรงนี้มากมายแล้วต่อไปนี้บอกเลยนะคะคุณลูกขาคุณกำลังจะได้รับความยุติธรรมเกิดขึ้นไพ่จัติกใบนี้บ่งบอกถึงว่าเนี่ยเห็นไหมข้างนี้เขาถือดาบข้างนี้เขาถือตราช่างบุคคลคนนี้เป็นบุคคลที่จะเข้ามาให้ความยุติธรรมแก่คุณหรือฟ้าสวรรค์เทวดากำลังประทานความยุติธรรมให้กับชีวิตคุณนะคะใครที่เกี่ยวกับยื่นเอกสารอะไรไว้คุณจะผ่านนะบอกเลยนะไม่ว่าเป็นเอกสารเรื่องเงินกู้เอกสารอะไรต่างๆยื่นอะไรต่างๆเกี่ยวกับเอกสารเนี่ยคือคุณจะผ่านใครขึ้นโรงขึ้นศาลคุณชนะด้วยบอกเลยนะคะประมาณนี้อ่ะเรามาดูกันต่อไปสิว่าอะไรคะเทวดากำลังให้พรอะไรกับคุณในเร็วๆนี้คะอ้าวอัศวินถือไม้มาเป็น Knight of Wands บ่งบอกถึงว่า นะคะการงานของคุณกำลังเจริญเติบโตก้าวหน้าโดยเฉพาะสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์ใครเป็นแม่ค้าออนไลน์คะสำเร็จนะปังปังรวยๆนะใครเป็น TikToker ใครเป็นยูทูบเบอร์ ใครที่เป็น เขาเรียกยังอยู่ในเว็บอยู่ในแอปต่างๆอ่ะประสบความสำเร็จโดดเด่นมั่งคั่งร่ำรวยเงินมานะคะบอกเลย ธุรกิจกิจการการงานถ้ามีเกี่ยวกับสื่อโซเชียลออนไลน์มาเกี่ยวข้องสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์เขาบอกว่าเร็วๆนี้เนี่ยคุณกำลังจะได้ถูกสู่ขอแต่งงานมั่นหมายเร็วๆนี้คุณกำลังจะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินเร็วๆนี้คุณกำลังจะได้รับข่าวดีเรื่องการงานเร็วๆนี้คุณกำลังจะสุขสมหวังในชีวิตเร็วๆนี้ความยุติธรรมจะเกิดขึ้นกับตัวคุณนี่การงานแบบก้าวกระโดดนะโตขึ้นเจริญรุ่งเรืองนะธุรกิจกิจการที่คุณทำอยู่อ่ะเรามาดูกันต่อไปซิว่าเทวดากำลังให้พรอะไรกับคุณในเร็วๆนี้พิมพ์คำว่าสาธุรับคำทำนายนะคะสาธุน้อมรับคำทำนายเรื่องนี้จงเกิดขึ้นจริงกับคนที่ผ่านมาพบคลิปนี้โอเคไหมเรามาดูกันต่อไปนะคะขอสรุปอีก5ใบว่าเทวดานางฟ้ากำลังจะให้พรอะไรกับคุณราชินีถือถ้วยความสุขความสมหวังดั่งใจปรารถนาแรงอธิษฐานสิ่งที่รอคอยจะส่งผลให้คุณประสบความสุขและความสำเร็จในเร็วๆนี้ราชินีถือถ้วยสุขภาพร่างกายอุดมสมบูรณ์นี่ นาความสุขทางกายทางใจบังก่อเกิดความอุดมสมบูรณ์บังก่อเกิดความสำเร็จบังก่อเกิดคุณรออะไรคุณคอยอะไรคุณอยากให้อะไรเป็นดั่งใจหวังคุณจะได้รับสิ่งนั้นนะสมปรารถนาเรามาดูกันต่อไปว่าเทวดานางฟ้าเทวดากำลังให้พรอะไรกับคุณคะไพ่สีดา Four of Swords บอกว่าอะไรคะ สิ่งที่คุณรอคอยเฝ้านิ่งเงียบปรารถนาอธิษฐานมาช้านานจะนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จอุ๊ยคุณขา10ถ้วย Ten of Cups เห็นไหมคือไพ่ตรงเนี้ยมันเป็นไพ่ที่ล้อกันมันเป็นไพ่ที่ลิงก์กันจูนกันนะ อ่ะดูเลยคือในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก่อนถ้าก่อนหน้านี้คุณเคยมีปัญหากับความรักความสัมพันธ์ต่อไปนี้คุณจะมีความสุขทางกายทางใจเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์กรณีคนเก่าได้กรณีคนที่เคยทะเลาะกันได้กรณีคนใหม่ๆก็ได้นะเราอ่านให้รวม ในเรื่องก่อนหน้านี้ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการเงินนี่การเงินคุณมันนิ่งการเงินคุณมันดู เงียบๆไปนะช่วงนี้คุณแม่เขาบอกว่าการเงินคุณจะโฟลว์และการเงินคุณจะมาแล้ว แล้วช่วงนี้ถ้าใครฝัน ใครฝันเห็นเงินคุณจะได้เงิน <laughs> ไม่รู้แหละเอาตรงๆเลยและอีกอย่างหนึ่งถ้าใครรอคอยเรื่องเงินเนี่ยคุณกำลังจะสุขสมหวังเรื่องเงินคุณกำลังจะได้รับข่าวดีเรื่องเงินนะคะช่วงนี้ ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดมากเนาะไพ่ราชินีดาบไพ่สี่ดาบเนี่ยบ่งบอกถึงว่าบางคนเครียดเรื่องเงินเครียดเรื่องความเป็นอยู่เครียดเรื่องสิ่งที่รอคอยแล้วมันไม่ได้ดั่งใจสักทีอะไรทำนองเนี้ยคุณกำลังจะได้คุณเคลียร์ energy ตรงนั้นก่อนคุณกำลังจะได้นะแม่บอกเอาไว้เลยนะคะเรามาดูกันต่อไปสิว่า เทวดากำลังให้พรอะไรคุณ The Chariot เห็นไหม การเดินทางความเจริญรุ่งเรือง เดินทางสู่ความสุขและความสำเร็จเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง เด็กถือเหรียญ Page of Pentacle อ่ะพอ ไพ่รู้ไหมไพ่ท้ายสำรับเป็นอะไรอ่ะเป็นคิงถือถ้วย อ่ะค่ะคุณกำลังจะได้รับความรักแบบไร้เงื่อนไข ราชาถือถ้วยบ่งบอกถึงว่าเร็วๆนี้คุณกำลังจะได้รับความรักแบบไร้เงื่อนไขคุณกำลังจะเจอคนใจดีคนคนนี้อาจจะมีอายุใกล้เคียงกับคุณนะถ้าน้อยกว่าคุณก็น้อยกว่าไม่มากถ้ามากกว่าคุณก็มากกว่าไม่มากหรืออาจจะอายุเท่าๆกันใกล้เคียงกันก็แล้วกันเนาะเข้าใจง่ายๆอ่ะ แต่ว่าคนคนนี้เขาจะมีความแตกต่างกับคุณนะคนที่จะถือถ้วยราชาถ้วยมาให้คุณเนี่ยหรือไม่งั้นเนี่ยเขาบอกว่า ไม่หรอกคุณจะได้พบคู่จริงๆเลยจะไม่มองอย่างอื่นเพราะอะไรคะคุณแม่ราชาถ้วย King of Cup อันนี้อ่านสิคะ Queen of Cup ราชินีถ้วยมันบ่งบอกถึงว่าถ้าคนทั้งคู่รอคอยคู่คุณจะได้คู่อ่ะเอามาไว้ใกล้ๆกันจะได้สมหวัง นะคุณกำลังจะได้คู่บอกเลยนะคะคุณกำลังจะได้คู่คุณกำลังจะมีคู่ อาจจะเป็นกัลยาณมิตรคู่กัลยาณมิตรที่ดีอาจจะเป็นคู่ support ช่วยเหลืออาจจะเป็นคู่รักคู่ที่จะมาเป็นสามีหรือภรรยาของคุณก็ได้เพราะไพ่แต่งงานมันขึ้นใบแรกเลยอ่ะคุณมีโอกาสแต่งงานเฉลิมฉลองงานปาร์ตี้เนี่ยงานมีผู้คนมากมายมาร่วมแสดงความยินดีกับคุณถูกสู่ขอมั่นหมายที่จะเข้ามามีโอกาสจดทะเบียนสมรสในเร็วๆนี้ทำให้ถูกต้องตามจารีตประเพณีหรือกฎหมายขนบธรรมเนียมตามท้องถิ่นประเพณีในบ้านเมืองของคุณไพ่อัศวินไม้ take action มาค่ะเพราะฉะนั้นหนึ่งเลย เรื่องคู่โดดเด่นนะเรื่องคู่โดดเด่นครอบครัวคุณจะมีความสุขมาก10ถ้วยคือความสุขนะอีกอย่างหนึ่งคนที่ก่อนหน้านี้เคยมีปัญหากันคนในครอบครัวที่ก่อนหน้านี้เคยมีปัญหากันคุณจะกลับมาปรับจูนเข้าอกเข้าใจกันอีทีนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปมองว่าเป็นเฉพาะคู่สามีภรรยานะที่มีปัญหาอาจจะเป็นใครก็ได้ในครอบครัวของคุณเป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรก็ได้เป็นพ่อเป็นแม่หรือว่าเป็น ลูกหลานของคุณหรือว่าเป็นสามีภรรยาก็ได้มองให้กว้างๆในความสัมพันธ์เคยทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหาขัดแย้งกันเนี่ยเขาจะกลับมาเคลียร์ใจกับคุณแล้วเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นความสุขจะเกิดขึ้นนะในครอบครัวคุณจะมีความสุขมากขึ้น The Chariot The Chariot คือการต่อสู้คือนักรบคือวีรบุรุษวีรสตรีที่พยายามต่อสู้แข่งขันมาตลอดก่อนหน้านี้คุณกำลังจะเดินไปสู่ประตูแห่งความสำเร็จคุณกำลังมุ่งหน้าไปสู่เส้นชัยแห่งชัยชนะคุณกำลังมุ่งหน้าไปสู่ประตูแห่งความสุขและความยุติธรรมคุณกำลังเดินหน้าไปสู่ประตูแห่งความอุดมสมบูรณ์นะอีกอย่างหนึ่งคุณกำลังเดินหน้าเข้าไปสู่ประตูวิวาเคาะระฆัง นี่มีโอกาสได้ลั่นระฆังวิวาด้วยนะไพ่เด็กถือเหรียญการประคับประคองสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้มันจะมีการประคับประคองกันไปในทางที่เข้าอกเข้าใจกันนะหนึ่งการเงินคุณจะสามารถจัดการการเงินได้ประคับประคองได้ธุรกิจกิจการการงานของคุณจะสามารถประคับประคองได้การเงินจะค่อยๆเจริญเติบโตพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะอีกอย่างหนึ่งมองเห็นได้ว่าบ้านใครที่มีเด็กมีลูกเล็กเด็กน้อยมีลูกหลานน้อยๆอ่ะเขาจะให้โชคคุณด้วยนะอีกอย่างหนึ่งนะบ้านใครมีกุมารมีพี่ไข่มีกุมารน้อยมีอะไรเนี่ยที่เป็นเด็กๆที่เป็นลูกกรอกอะไรอะลักยมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะให้โชคคุณด้วยบอกเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไพ่มองตรงนี้เป็นไพ่ที่ไพ่เตือนก็มีที่เต้ยบอกไงช่วงนี้พักผ่อนให้เพียงพอวางเรื่องเครียดลงไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดมากไม่ต้องวิตกไม่ต้องกังวลคุณกำลังจะสุขสมหวังนะสิ่งที่รอคอยสิ่งที่เฝ้าปรารถนากำลังจะสุขสมหวังดังใจปรารถนาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปในเวของมันมันกำลังอยู่ในช่วงจังหวะของมันที่มันกำลังจะหมุนเข้ามาให้คุณได้สุขสมหวังนะคะประมาณนี้นะโอเคนะใครจะเช็คดวงส่วนตัวคุณก็แอดไลน์ ID ตรงนี้มาลักษมี89นะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆแชร์ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ดีๆที่มีให้กันเสมอมาขอให้ทุกเรื่องที่เต้ยอ่านไพ่ในวันนี้จงเป็นจริงประสบความสำเร็จกับทุกคน FC ทุกคนที่ผ่านมาพบคลิปนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ